กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 386 ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 4 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทจ้ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 จ้ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะจ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะรายการที่ 1 ของเช้าวันศุกร์ค่ะ เป็นหลวงพ่อแก้วจ้ะพี่ค่ะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ อุ้ยโทษทีค่ะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะรายการที่ 1 นะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ ปี 2459 นะคะ หลวงพ่อแก้วรายการที่ 1 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่ 2 จ้ะรายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆขา หลังยัน4ค่ะ ปี 2469 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ หลังยัน4ค่ะพี่ๆขารายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อผางค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะรายการที่ 3 ค่ะ ปี 12 จ้ะ หลวงพ่อผางรายการที่ 4 นะคะพี่ขาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 5 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นเหรียญหล่อโบราณสมเด็จลุนจ้ะ เหรียญหล่อโบราณสมเด็จลุนนะคะพี่ขารายการที่6จ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ สมเด็จลุนรายการที่6จ้ะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะพี่ขารายการที่7เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่7ค่ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ขา รายการที่8จ้ะ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9เป็นหลวงพ่อ25ศตวรรษจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพระ25ศตวรรษจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะรายการที่9นะคะ พระ25ศตวรรษจ้ะ รายการที่9นะคะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันจ้ะ รายการที่10นะคะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่11นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ หลวงปู่ดู่รายการที่12นะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นยันดวงนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ รายการที่12ค่ะต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆขารายการที่13จ้ะ รายการต่อไปรายการที่14ค่ะ14หลวงปู่ฟั่นจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการที่14จ้ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดลำพูนนะคะพี่ๆขารายการที่15จ้ะ รายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะ หลวงปู่สุขรายการที่16รายการต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่17นะคะต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆขา พระปิดตาหลังยันหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่18จ้ะ รายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะหลวงพ่อโสธรปี2534จ้ะ รายการต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆขารายการที่20จ้ะ ปี2522นะคะรูปหล่อหลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ ต่อไปรายการที่21ค่ะ21เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่21ค่ะ รายการต่อไปรายการที่22จ้ะ22เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่22นะคะพี่ขา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนค่ะ พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ มีลงรักปิดทองนะคะรายการที่23จ้ะ ต่อไปรายการที่24ค่ะ24เป็นจอบหลวงพ่อไปจ้ะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆค่ะรายการที่24จ้ะปี2478นะคะ ปี2478ค่ะหลวงพ่อไปรายการที่24จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ รายการที่25นะคะต่อไปรายการที่26ค่ะ26เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่26นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่27ค่ะ27เป็นแหวนทองเหลืองค่ะเป็นแหวนเนื้อทองเหลืองนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรค่ะ เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองลงยานะคะพี่ๆค่ะของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ มีตอกโค้ดนะคะ แหวนหลวงปู่หมุนรายการที่27ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่28ค่ะ28เป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะปี2497จ้ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มรายการที่28นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่29ค่ะ29เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ 30 เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารค่ะ ขี่หงส์พลายจ้ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆขารายการที่ 30 จ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆขา 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษวันนี้น้องสุภามี 3 รายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 จ้ะ พิเศษ 1 เป็นหลวงพ่อนายค่ะ หลวงพ่อนายวัดแจ้งนะคะพี่ๆค่ะ อยุธยาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 จ้ะ พิเศษ 1 ค่ะ หลวงพ่อนายวัดแจ้งจ้ะ อยุธยานะคะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการที่ 1 จ้ะ ปี 2518 นะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่ 2 จ้ะ พิเศษ 2 เป็นหลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆค่ะ ปี 07 ค่ะ รุ่นแรกจ้ะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะพี่ขา หลวงปู่ฟั่นจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 2 จ้ะ 500 บาทค่ะพี่ๆขา พิเศษ 2 หลวงปู่ฟั่นนะคะ รายการต่อไปรายการพิเศษรายการที่ 3 จ้ะ รายการพิเศษ 3 เป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะ มีดด้ามงาหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา รายการพิเศษรายการที่3จ้ะ500 บาท ค่ะพี่ๆขาอุ้ยโทษทีค่ะ มีดหลวงพ่อกวย800 บาทค่ะพี่ๆขา มีดหลวงพ่อกวยนะคะ มีดด้ามงาหลวงพ่อกวยจ้ะ800 บาทค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่3นะคะ จ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง30รายการนะคะพี่ๆแล้วก็มีรายการพิเศษ3รายการจ้ะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ